สวัสดีครับ ผมนาย Tawichok Boonlum หนึ่งห้าสาม และนายภูริพัฒน์ เนธิชัย หนึ่งหกหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่ สิบ ออกแบบ Ladder Diagram กำหนด Input Output Input x ศูนย์เท่ากับ แอล เอส หนึ่ง x หนึ่งเท่ากับ แอล เอส สอง x ห้าเท่ากับ พี บี หนึ่ง x หกเท่ากับ พี บี สอง x เจ็ดเท่ากับ พี บี สาม x สิบเท่ากับ พี บี สี่ x สิบเอ็ดเท่ากับ พี บี ห้า x สิบสามเท่ากับ เอช เอส ศูนย์ Output y ศูนย์เท่ากับ อาร์ วาย หนึ่ง y หนึ่งเท่ากับ อาร์ วาย สอง y สองเท่ากับ พี บี พี แอล หนึ่ง y ห้าเท่ากับ พี แอล สี่ หลักการทำงาน ถ้ากดถ้าสวิตช์อยู่ที่ manual และกดปุ่ม พี บี หนึ่ง ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ถ้ากดสวิตช์อยู่ที่ manual และกดปุ่ม พี บี สอง ค้างไว้สายพานจะเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้ากดสวิตช์ไปที่ auto และกด พี บี หนึ่ง การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้น ชิ้นงานบนสายพานเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ซ้ายสุดของสายพาน ชิ้นงานเคลื่อนกลับมาทางขวาหลังจากหยุดหนึ่งวินาที สายพานหยุดเมื่อชิ้นงานอยู่ที่ขวาสุดของสายพาน จบการทำงานเป็นรอบ เมื่อกด พี บี หนึ่ง อีกครั้งหลังจบการทำงานเป็นรอบแล้ว การทำงานเป็นรอบจะเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อกด พี บี ห้า เป็นการหยุดฉุกเฉิน การทำงานของสายพานหรือการทำงานเป็นรอบจะหยุดทันที และหลอด พี แอล สี่ ติด กดปุ่ม พี บี สี่ เพื่อยกเลิกการหยุดฉุกเฉิน และหลอด พี แอล สี่ ดับ ขณะสายพานทำงาน หรือขณะอยู่ระหว่างการทำงานเป็นรอบ หลอด พี แอล หนึ่ง ติด การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ ยกเว้นกด ยกเว้นมีการกดปุ่ม พี บี หนึ่ง ใน auto และการกดปุ่ม พี บี หนึ่ง หรือ พี บี สอง ใน manual เมื่อกดหยุดฉุกเฉิน หลอด พี แอล หลอด พี แอล สี่ ติด การทำงานของสายพานและการทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ แม้กดปุ่ม พี บี หนึ่ง หรือ พี บี สอง เมื่อบิดสวิตช์ เมื่อบิดสวิตช์ไปที่ manual ระหว่างการทำงานเป็นรอบ การทำงานจะหยุดทันที การทำงานเป็นรอบจะเริ่มไม่ได้ แม้จะกดปุ่ม พี บี หนึ่ง ถ้าชิ้นงานไม่ได้อยู่ที่ขวาสุดของสายพาน ขอบคุณครับ